ลัคกี้ ยูเนี่ยน ฟู้ดส์ ลุยแผนบุกตลาดส่งออกอย่างจริงจังผ่านเวที THAIFEX-ANUGA ASIA 2025 ที่ผ่านมา เปิดตัวไลน์ผลิตภัณฑ์ทั้งซาลาเปาเนื้อปลาไส้ซุปกุ้งและไส้เห็ดหอม พร้อมปรับโฉมบรรจุภัณฑ์ทันสมัย ตอบโจทย์ค้าปลีก ดันภาพลักษณ์แบรนด์ Kani Family สู่ตลาดโลกอย่างชัดเจน ตั้งเป้ารายได้เติบโตกว่า 4,000 ล้านบาทจากปีที่แล้ว
Product Highlight ของทาง Lucky Union Food ของปีนี้นะครับก็คือเป็นซาลาเปาเนื้อปลานะครับมีไส้เห็ดหอมนะครับกับซาลาเปาเนื้อปลาไส้ซุปกุ้งแบรนด์ Kani Family ของเรานะครับที่ได้รับความนิยมเลยก็คือสินค้ากลุ่มปูอัด ซึ่งปัจจุบันมีขายใน 7-Eleven 4 SKU นะครับสินค้าใหม่ที่เราโชว์นี้นะครับที่นำเสนออยู่ก็คือเป็นซาลาเปาเนื้อปลาไส้ซุปกุ้งนะครับซึ่งถือว่าเป็น innovation ของ Product นะครับเพราะว่าเราจะได้2 texture นะครับด้านนอกก็คือเนื้อสัมผัสเหมือนลูกชิ้นปลานะครับด้านในพอกัดเข้าไปก็จะมีซุปนะครับโดยที่เราผสมเนื้อกุ้งจริงเข้าไปด้วยนะครับอารมณ์เหมือนเราทานเสี่ยวหลงเปาแต่อันนี้จะเป็นในส่วนของซุปกุ้ง แทนครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้ง2รสชาติในสินค้าอย่างเดียวกันครับ